สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์วัดคิ้ว ตัวช่วยในการออกแบบทรงคิ้วให้เท่ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ เพื่อนร่วมอาชีพบางท่านก็อาจจะรู้จักและมีใช้แล้ว แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่มีนะคะ ยังงมเข็มในการออกแบบทรงคิ้วอยู่ ลองหามาใช้ดูนะคะ มันจะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม้บรรทัดวัดคิ้วจะมีหลายแบบให้เลือกใช้ค่ะ จะเป็นไม้บรรทัดธรรมดาที่เราใช้ขีดเขียนไปโรงเรียนนี้ก็ได้ จะเป็นไม้โปรก็ได้ หรือจะเป็นไม้บรรทัดแบบในรูปที่พัดลงให้ดูนะคะ จะมีทั้งแบบโค้งตามรูปหน้ารูปหน้าผากอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยให้เราวัดได้ง่ายแล้วก็เข้าถึงกรอบหน้าเราได้ดีค่ะ หรือจะเป็นแบบคันธนูนะคะ ก็เป็นเหมือนเส้นด้ายเล็กๆค่ะ จุ่มสีนิดหน่อยแล้วก็ไป mark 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 ไว้ตามจุดที่เราต้องการนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ พัดจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อง่ายต่อการค้นหาและสั่งซื้อค่ะ ส่งตรงถึงบ้านรับของแล้วค่อยจ่ายตังค์ได้เลยค่ะ พัดไม่ได้มีขายเองโดยตรงนะคะ เพียงแต่ว่าพัดได้ลองสั่งมาซื้อใช้แล้วเห็นว่าดีจึงบอกต่อค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ